รับซื้อเหรียญสิบบาทสองวาระนี้ ท่านไหนมีขายได้ชัวร์ เอฟ ซี ครับก่อนที่เราจะเข้าไปฟังเนื้อหาของเหรียญสิบบาทนะครับสองเหรียญนี้นะครับผม เอฟ ซี ขออนุญาตนะครับ เอฟ ซี ตอบนะครับ คำถามของคุณพี่สำราญก่อนนะครับ เอฟ ซี คุณพี่สำราญนะครับ คุณพี่บอกว่านะครับ คลิปเหรียญห้าบาทเรือหงส์เนี่ยคุณพี่บอกว่านะครับ ร้านใหญ่เขารับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เอฟ ซี คุณพี่สำราญครับถ้าคุณพี่สำราญฟังคลิปนี้อยู่นะครับ คุณพี่สำราญติดต่อมาที่ช่องบรบือรักเหรียญได้ไหมครับ ผมว่าจะขายเหรียญนี้นะครับ นะครับทั้งปีสามสิบและปีสามสิบเอ็ดนะครับให้คุณพี่สำราญนะครับ ไปทำกำไรต่อนะครับผมเห็นช่องทางแล้วครับว่าจะให้ เอฟ ซี เรานะครับ มีกำไรได้อย่างไรนะครับ เอฟ ซี ผมจะขายให้พี่สำราญเหรียญละห้าร้อยบาทก็พอครับให้พี่สำราญนะครับซื้อต่อผมแล้วก็ไปขายให้กับนะครับร้านใหญ่ๆนะครับที่เขารับซื้อนะครับเหรียญละพันตามที่คุณพี่สำราญนะครับ ได้นะครับตอบกระทู้ตอบคลิปนะครับใน คลิปเหรียญห้าบาทเรือสุพรรณหงส์ผมนะครับ เอฟ ซี นะครับเพื่อจะให้พี่สำราญนะครับ เอฟ ซี ของผมได้มีรายได้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ ขอให้พี่สำราญนะครับติดต่อมาด้วยนะครับผม เอฟ ซี ครับผมมีเหรียญที่จะขายให้นะครับเมื่อเช้าผมก็คุยกับนักสะสมที่อยู่ในกลุ่มนะครับได้เยอะอยู่ครับหลายเหรียญนะครับผมนะครับ แอดไลน์มาที่ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้าได้นะครับพี่สำราญครับผม อย่าลืมนะครับถ้าพี่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับพี่สำราญแอดไลน์มาแล้วก็ มาคุยกันนะครับผมผมจะขายให้พี่นะครับ ครับผมโอเคครับไปต่อกันที่เหรียญสิบบาทเลยครับผม เอฟ ซี ครับเราก็มาต่อกันที่เหรียญสิบบาทสองสีนะครับสองวาระนี้เลยนะครับ เอฟ ซี สองสีสองวาระนี้นะครับเหมือนกับเป็นนะครับคู่พระคู่นางหรือเป็นพระเอกนะครับของนักสะสมนะครับที่อยู่ในกลุ่มเพราะว่านะครับสองวาระนี้นะครับเป็นสองวาระที่เป็นนะครับตัวติดในหกสิบเอ็ดวาระนะครับของเหรียญสิบบาทที่ระลึกนะครับรัชกาลที่เก้านะครับผม เอฟ ซี นี่นะครับคือนะครับเหรียญแรก นะครับเหรียญสิบบาทนะครับเอเปกครับผม เอฟ ซี การประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่สิบเอ็ดนะครับ เอฟ ซี เหรียญนี้นะครับถูกผลิตขึ้นนะครับจำนวนทั้งหมดสามล้านเหรียญครับ เอฟ ซี นะครับสามล้านเหรียญก็ไม่ใช่ผลิตนะครับมากนะครับ ก็ถือว่าน้อยนะครับพอประมาณนะครับ เอฟ ซี นะครับแต่นักสะสมนะครับนิยมนะครับและก็มีราคาซื้อขายกันในกลุ่มสูงมากด้วยนะครับราคานะครับราคาก็จะเป็นรองแค่นะครับเหรียญสิบบาทครุฑนะครับสองสีนะครับที่เห็นอยู่ในมือผมนี้ครับ เอฟ ซี นะครับสิบบาทครุฑสองสีนะครับก็คือเหรียญสิบบาทครบร้อยปีธนาคารไทยแห่งแรกนั่นเองครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับ เอฟ ซี นะครับดูคลิปไปช้าๆนะครับและทำความเข้าใจไปด้วยกันนะครับนี่คือเหรียญสิบบาทนะครับวาระสองสีนะครับ เอฟ ซี ที่มีราคาซื้อขายกันในกลุ่มนักสะสมนะครับซื้อขายเหรียญนั่นแหละครับสูงที่สุดครับ เอฟ ซี ลองอ่าสูงที่สุดครับขออภัยครับไม่ใช่ลองครับสูงที่สุดนะครับ เอฟ ซี โดยนะครับนักสะสมนะครับขายกันในกลุ่มที่ผมเห็นมานะครับ เอฟ ซี ก็ราคาสภาพใหม่ๆ ยู เอ็น ซี นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับสองร้อยบวกครับ เอฟ ซี สองร้อยบวกนี้ไม่รวมค่าส่งด้วยนะครับถ้าเป็นถุงนะครับช่องบรบือรักเหรียญก็ยินดีนะครับรับซื้อจากนะครับ เอฟ ซี นะครับถุงละเท่าไหร่ครับ เอฟ ซี นะครับช่องบรบือรักเหรียญรับซื้อนะครับถ้าปีเหรียญสิบบาทนะครับสองสีครุฑแบบนี้นะครับเป็นถุงนะครับถุงละหนึ่งร้อยเหรียญนะครับธนาคารไทยแห่งแรกเนี่ยช่องบรบือรักเหรียญรับซื้อที่ถุงละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี มีนะครับก็สามารถแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ได้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมช่องบรบือรับซื้อนะครับ เอฟ ซี รับซื้อไม่อั้นครับถ้ามีเป็นถุงครับก็รับซื้อครับจาก เอฟ ซี ครับผมนะครับนี่นะครับผมแต่ถ้านะครับมีเหรียญแบบนี้สภาพที่ผ่านการใช้งานล่ะรับซื้อไหมรับซื้อครับช่องบรบือก็รับซื้อครับทุกสภาพครับ เอฟ ซี ประเมินราคานะครับตามสภาพครับผมสภาพสวยประเมินให้สูงสภาพไม่สวยครับก็ราคาลดหลั่นตามกันลงมาครับ เอฟ ซี นะครับผมก็ราคานะครับแอดไลน์มาคุยกันเลยครับถ้ามีแบบนี้ครับเพราะว่าราคาขึ้นลงนะครับตามสภาวะการซื้อขายในช่วงเวลานั้นๆครับ เอฟ ซี นะครับโอเคนะครับ เอฟ ซี นี่แหละครับเหรียญที่ช่องบรบือรับซื้อครับผม เอฟ ซี นะครับเหรียญที่ช่องบรบือรับซื้อคือเหรียญสิบบาทครุฑสองสีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับเนี่ยถ้า เอฟ ซี ดูนะครับเนี่ยนะครับ capture ไว้เลยครับเนี่ย capture ไว้เลยนะครับแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับเหรียญที่เรามีที่บ้านนะครับถ้ามีแบบนี้นะครับแอดไลน์แล้วก็ส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยครับด่วนนะครับ เอฟ ซี ด่วนนะครับนี่แหละครับอีกเหรียญก็คือเหรียญนะครับเหรียญสิบบาทเอเปกการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่สิบเอ็ดครับ เอฟ ซี นี่นะครับเหรียญของไทยเรานะครับ มีความสวยงามนะครับ มีเสน่ห์ทุกเหรียญครับ เอฟ ซี นี่แหละครับ เหรียญที่นะครับเรานะครับเคยออกใช้หมุนเวียนนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ พอการเวลาผ่านไปนะครับผมนะครับ ก็เหล่านักสะสมนะครับ ก็พากันเก็บสะสมนะครับ รวบรวมนะครับ มาสะสมไว้นะครับ เป็นชุดเป็นเซตอะไรก็ว่าไปครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ เหรียญนะครับ เอเปก สิบ บาท ถ้าใครมีก็รับซื้อเหมือนกันครับ ราคาเท่าเหรียญครุฑเลยครับ เอฟ ซี ซื้อตามสภาพครับ ถ้าไม่สวยนะครับ ราคาก็ไม่สูงครับ ถ้าสวยราคาก็สูงครับ เอฟ ซี นี่นะครับ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี มีสภาพเป็นถุงทั้งสองแบบนะครับ สองเหรียญ ช่องบรบือรับซื้อและยินดีประเมินราคาทุกสภาพ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้า เอฟ ซี ที่ชมแล้วมีข้อสงสัยยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ได้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามช่องบรบือรักเหรียญมาโดยตลอดนะครับ ช่องนี้สัญญาว่าจะอยู่คู่คนไทยเรานะครับ ไปอีกนานนะครับผม เอฟ ซี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ